ตัวมัมตัวแม่ไอซ์อภิษฎาหวนคืนวงการแล้วหลังคลอดลูกไม่ถึงสองเดือน คุณแม่ลูกอ่อนสาวไอซ์อภิษฎาหวนรับงานในวงการบันเทิงหลังคลอดน้องเลอาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทำเอาไอจีแทบแตกค่ะเมื่อล่าสุดนางร้ายสุดแซ่บอย่างไอซ์อภิษฎาหวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้งโดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปในลุคสุดจึ้งจัดเต็มทางเสื้อผ้าหน้าผมและระบุแคปชั่นว่าเอาอะไรมาไม่จุดๆๆนี่คือการหวนคืนวงการครั้งแรกหลังจากที่ทางด้านไอซ์อภิษฎาคลอดลูกสาวน้องเลอาเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาโดยเธอได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่กับลูกและครอบครัวที่จังหวัดภูเก็ตบอกได้เลยว่ายังไม่ถึงสองเดือนแต่หุ่นเข้าที่เร็วมากหน้าท้องแบนราบเหมือนไม่เคยมีเบบีมาก่อนงานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเรียกว่าสวยบาดจึ้งและจะบาดจิตบาดใจแค่ไหนไปดูภาพของสาวไอซ์กันเลยค่ะ